คุยกันหน่อยตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าเร็ว สวัสดีตอนเช้าเร็ว ใครชื่อวินิตาคะ น่ากวนเหมือนป๊าป๊าเลย น่ากวนเหมือนป๊าป๊าเลย ใครชื่อวินิตาคะ เอาคุยหน่อย คุยเร็ว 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 อืม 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 จงผมตั้งเหรอ อืม เอาคุยเร็ว คุยเก่งๆเหมือนเมื่อกี้นี้นะ คุยเก่งๆเหมือนเมื่อกี้นี้นะ อืม อืมอืมเออ ใครชื่อวินิตาคะ ใครชื่อวินิตาคะ เอ้า ไม่คุยละ จะร้องไห้ละ ไปดีกว่า